สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้าง Blogger นะครับ แล้วเราก็มาสร้างหน้าเว็บขึ้นมา 1 หน้านะครับ เป็นตัวอย่างการรับสมัครนักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับเป็นการนำรูปภาพนะครับ แทรกเข้ามาในหน้านี้นะครับ เพื่อจะนำเสนอข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ขึ้นมา 1 ลิงก์คือตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะเอามาใช้ประโยชน์กับ Line Chatbot ของเรายังไงนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาลุยกันต่อเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเข้ามาใน Line นะครับ ผมจะไปทำ Rich Menu นะครับ เพื่อยกตัวอย่างนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเข้าไปในแชทบอทของโรงเรียน 60 พรรษาก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่ Rich Menu นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาที่เมนู 60 พรรษาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ซึ่งนะครับขอใช้เมนูเดิมกันแล้วกันนะครับขี้เกียจเปลี่ยนนะฮะทีนี้จะยกตัวอย่างลิงก์กันแล้วกันนะครับลิงก์ A นะครับลิงก์ A คือรูปด้านบนนะครับ สมมติว่าถ้า user แตะที่ลิงก์นี้นะครับ ผมจะให้ไปเปิดเรื่องการรับสมัครนะครับ แต่จริงๆแล้วเราควรจะทำเป็นปุ่มนั่นแหละนะฮะเป็นปุ่มเรื่องการรับสมัครนักเรียน ปฏิทินวิชาการนะครับ แจ้งการอะไรต่างๆ แล้วก็ทำเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่าง รูป A ก็แล้วกันนะครับ ว่าถ้าแตะที่ A เราจะให้ไปเปิดลิงก์อะไรนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ผมก็จะไป Copy นะครับลิงก์หน้านี้ขึ้นมานะครับสำหรับแสดงผลนะครับ คัดลอก จากนั้นนะครับก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ มันก็จะเป็น https นะครับ แล้วก็ชื่อ blogger ของเราหรือว่า blogspot ของเรานะครับ เป็น line chatbot blogspot.com นะครับ /p/blog page ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกไว้นะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะมาขอทดสอบนะครับ อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนเข้ามานะครับ จากนั้นนะฮะผมก็จะเข้าไปที่ Line Chatbot ของโรงเรียน ตรงนี้นะครับ ที่เราทำตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่นี้ ถ้าแตะตัวนี้นะครับ มันจะต้องมาเปิด Blogger ของเรานะครับ แตะหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ รับสมัครนักเรียน 2563 เห็นไหมครับ เนี่ย เวลาเราดูข้อมูลมันก็มีแค่นี้นะครับ มันก็จะง่ายใช่ไหมครับ ในการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ ซึ่งแทนที่เราจะสร้างเป็นรูปภาพแล้วก็เอาไปฝากไฟล์ในเว็บต่างๆนะครับ มันก็กระจัดกระจายนะครับ มันไม่รู้ว่ารูปแต่ละรูปที่เราทำขึ้นไปไม่รู้อยู่ไหนบ้าง ลิงก์อะไรบ้าง แต่ถ้าเรามาทำเป็นระบบเว็บนะครับ ก็คือมาทำเป็นระบบ Blogger แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราง่ายนะครับในการบริหารจัดการข้อมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับกรณีที่ จะมีคำถามอีกนะครับ กรณีที่มีข้อมูลหลาย ๆ หน้าล่ะนะครับ ถ้าไม่อยากทำเป็นรูปภาพนะครับ หรือทำเป็นรูปภาพหลาย ๆ รูปต่อกันหลาย ๆ หน้า มันก็แสดงทุกหน้านั่นแหละ แต่ถ้าเป็นกรณีเนื้อหาที่เป็นไฟล์ PDF เราจะใส่ยังไงเนี่ยตรงนี้อาจจะมีคำถามแน่นอน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เฉลยเลยนะครับผมจะกลับมาที่การแก้ไขนะครับ อ๋อต้องเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ ไปเข้าสู่ระบบพอดีผมใช้ Gmail นะครับขอออกจากระบบตัวนี้ก่อนนะครับ เข้าเป็น Gmail ลงชื่อเข้าใช้ Gmail โอเคนะครับ มาที่หน้าเว็บ รับสมัครนักเรียนนะครับ ผมมาที่แก้ไขนะครับ เดิมตัวนี้คือรูปภาพนะครับ ผมจะลบทิ้งนะฮะคลิกที่รูปนะครับ แล้วก็วิธีลบนะครับ กด delete ก็ได้นะครับ หรือจะเลื่อนลงมาข้างล่าง จะมีคำว่านำออกนะครับ ตรงนี้ คลิกคำว่านำออกแค่นี้เองนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็นหน้าเว็บเปล่านะครับ และเราต้องการที่จะแทรกไฟล์ PDF เข้ามาใน Blogger เราจะมีวิธีแทรกยังไงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการทำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการแทรก PDF อยู่ในนี้นะครับ วิธีการนะครับผมจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมจะไปที่แอปพลิเคชันนะครับ มาที่ Google Drive นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ upload ครับ My Upload File นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ PDF ครับ ไฟล์ PDF เพราะฉะนั้นไฟล์ PDF ของเราจะมีกี่หน้าก็ได้นะครับ จะเป็นคำสั่งอะไรต่างๆหลายๆหน้าอย่างเงี้ยก็มีปัญหานะครับ กดปุ่ม Open ครับ กดปุ่ม Open นะครับ แล้วก็ให้มันโหลดไฟล์นะครับ PDF เข้ามาใน Google Drive ของเราก่อนนะครับ รับสมัคร upload เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดไฟล์นะครับของเรานะครับ ตรงไหน รอเรือรับสมัคร รับสมัคร รายชื่อ มาแล้วตรงนี้นะครับ นี่คือไฟล์ PDF นะครับ ให้ทำการนะครับ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่านี่คือไฟล์ PDF นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้มาตรงนะครับ 3จุดตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้คลิก แล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ เปิดในหน้าต่างใหม่นะครับ เปิดในหน้าต่างใหม่ โอเคนะฮะ พอเปิดมาในหน้าต่างใหม่ มันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ 3 จุดอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าฝังรายการนะครับ มาที่ฝังรายการนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นคำสั่ง iframe ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทำการ Copy เลยครับ คลิกขวาคัดลอกครับ แล้วก็ตกลงครับ เรียบร้อยนะครับ พอเราคัดลอกตัวนี้เสร็จนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็กลับมาที่ Blogger ของเราครับ มาที่ Blogger ว่างเปล่าของเรานะครับ เสร็จแล้วนะฮะให้ไปที่โหมด HTML คือตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ HTML นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็น div class อะไรพวกนี้นะครับ ลบออกหมดเลยครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาวางนะฮะ ปั้งลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมากำหนดค่าตรงนี้นะครับ ความกว้างนะครับ มีหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ640นะครับ ความสูง 480 นี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราต้องการจะให้กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมจะ กำหนดเป็นนะครับ 1024 ความกว้างนะครับ ความสูงผมจะเอาสัก 800 1024คูณ800 นะครับ จากนั้นกดปุ่มอัปเดตครับ กดปุ่มอัปเดตนะฮะ พออัปเดตเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คลิกที่ดูครับ เห็นไหมครับ จะแตกต่างจากเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้มันคือไฟล์ PDF แล้วนะครับ ไม่ใช่ Image เมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้มันมีหน้าเดียวนะครับ ถ้ามันมีหลายหน้าก็เลื่อนไปเรื่อยหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นะครับ อันนี้มันจะแสดงในรูปแบบของไฟล์ PDF เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเรานะครับไป ดูใน rich menu ของเรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คกันในสมาร์ทโฟนกันครับ โอเคนะครับ ผมก็จะแตะมาที่ เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไปดูนะครับ การรับสมัครนักเรียนเห็นไหมครับ ติดอะไร อ๋อนะครับ มันบอกว่า เราไม่ได้แชร์ไฟล์ โอเคนะครับ เราเอาแต่ลิงก์มาจริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าเราเอาขึ้น Google Drive นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำด้วย คลิกนะครับ ก็คือแชร์ไฟล์นี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นคนอื่นก็มองไม่เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการแชร์ไฟล์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ คลิกขวาที่รูปนี้ก็ได้นะครับ ที่ไฟล์ PDF ไปที่แชร์ครับ แชร์ แล้วก็ไปที่ขั้นสูงครับ แล้วก็กดเปลี่ยนครับ แล้วก็เปิดทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดปุ่มบันทึก เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบใหม่ครับ ว่ามันจะเปิดได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ จากนั้นก็แตะนะครับ การสมัครนักเรียนขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมฮะเรียบร้อยนะครับ พอเราแชร์เสร็จนะครับ เราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ประโยชน์ในการทำ Blogger นะครับ เราสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับ ขึ้นมาสร้างเป็นหน้าเว็บหน้าเว็บหน้าเว็บนะครับ อะไรที่อัปเดตแล้วก็แค่เปลี่ยนรูปใหม่ เปลี่ยนไฟล์ PDF ใหม่เข้ามาในเมนูเดิม แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะง่ายในการบริหารจัดการนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อกับนะครับ rich menu นะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับ Dialogflow ที่เรามีการพิมพ์ แล้วก็ให้โชว์ข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมา เราก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ไปดูคลิปสอนที่ผ่านมานะครับว่า ทำอย่างไรนะครับ ให้มันแสดง button template นะครับ เช่นนะครับ พอพิมพ์คำว่านะครับ รับสมัครนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเมนู pop up ขึ้นมาให้เลือกว่า จะดูรับสมัครม.1 ดูม.4 นะครับ หรือนะครับพอเราทำเสร็จตัวนี้เราก็ไปเพิ่มข้อมูลนะครับว่า หลักฐานที่ใช้ในการรับสมัครมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะให้เขามาพิมพ์ถามทีละคำทีละคำนะครับ เราเอาขึ้นไปคู่มือจบทีเดียวเลยนะครับ ว่าสมัครวันไหนนะครับ เอกสารที่ต้องใช้คืออะไร สถานที่ตรงไหนที่ให้รับสมัครอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จบไปเลยใช่ไหมครับ ในการทำ Line Chatbot นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ในการประยุกต์ใช้งาน Blogger ร่วมกับ Line Chatbot นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อะไรที่มีประโยชน์มีสาระลองติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ